ดีค่ะเพื่อนๆบนโลก Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นเพื่อนของเพชรค่ะ วันนี้ 5 มิถุนายนนะคะ 2556 อากาศตอนนี้ก็อึมครึมนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ทราบว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ และนี่ค่ะกล้วยก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะออกไปเชียร์ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ วันนี้นะคะมีแมตช์กับทีมราชนาวีค่ะ กล้วยก็หวังว่าทีมบุรีรัมย์บ้านของเรานี่นะคะจะสามารถคว้าชัยชนะเก็บ 3 แต้มในบ้านมาให้กับคนบุรีรัมย์ได้ภาคภูมิใจกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่ 1 ของตารางโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ชนะมาในแมตช์ที่แล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ยังจะไปเชียร์กันต่อเนื่อง หวังว่าทุกๆคนจะไปให้กำลังใจทีมบุรีรัมย์กันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลในวันนี้ เต็มที่เต็มที่สู้ๆเก็บ 3 แต้มมาฝากคนบุรีรัมย์ให้ได้นะคะ และไปเจอกันที่สนาม M1 Stadium นะคะ ใครที่มาเจอกับเพชรก็เข้ามาถ่ายรูปเข้ามาทักทายเข้ามาเมาท์มอยกันได้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอให้บุรีรัมย์ชนะนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอแคมต่อไปค่ะ See you after cam all to my friend นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ